มาทุกคน มาต่อกันที่ Matrix ผมไปจัดมาแล้ว โดนจนได้ให้ตายเถอะ อยากได้ Matrix ครบเซตสักเซตหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่เอาดาวเพิ่มแล้วครับ พอแล้วนะจริงๆแล้ว อันนี้ไม่เอาดาวเพิ่มแล้วนะ ไป ขอสักหนึ่งเซตนะ โอ้ยเกลือเกลือ อื้อหือยอด เออลืมไปผมบอก ผมลืมบอกไปว่านี่ ผมมาอยู่กับท่านคาร์ลอสแล้วนะครับ ผมย้ายที่แล้ว คือตอน คือผมเคยมาสุ่มกับท่านคาร์ลอสรอบนึงแล้วแบบโชคดีมากอะ แบบได้ห้าดาวรัวๆ ผมเลยย้ายกลับมาหาท่านคาร์ลอสอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ นะ นะครับท่านคาร์ลอส ช่วยผมหน่อยนะ นี่ ไป ตบไหลไปทีหนึ่ง ไปต่อ มาครับ แต่รอบนี้เกลือยับจริงๆครับ ไอตัวละครเนี่ย เมทริก เมทริกก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ โอ้โห ไปโลสาม อื้อหือ ต่อไปการันตีนะ อ่ะ ต่อไปการันตีละ ดูจะหลุดเลทอีกไหม หลุดเลทยับยับเลยวันนี้ครับ ได้ฟริกมาแค่ตัวเดียวอะทุกคน คือแบบ โอ้โห สุดๆจริงๆครับ เอส อาร์ มาก่อนละ ไม่ลางมัน ลางมันไม่ค่อยดีเลย ลางมัน ลางมันไม่ดีเลยว่ะ อืม โอ้ โอ้ เมทริกไม่หลุดครับตัวแรก โอ้ย ใจจะขาด Post Catalysm โอเค ไปต่อครับ อ่า โลที่หนึ่ง อ่า โลสอง มาเร็ว มาเร็ว โอ้มาช้า มาช้ามาก ไม่มีได้ก่อนบ้างเลยเหรอเนี่ย มีมาได้ มีได้แค่รอบเดียวอะ ที่มาก่อนนอกนั้นการันตีทุกรอบ โอ้โห เกลือจัด อันนี้โลเท่าไหร่นะ โลสามใช่ไหม อื้อหือ โลสาม ต่อไปการันตีอีกแล้วนะครับ การันตียับยับ ขออย่าหลุดนะ ขอร้องล่ะ ไม่หลุด ไม่หลุดเด้อ ไม่หลุดนะ คือมัน มันฟิกว่าต้องได้ เอส อาร์ ก่อนรอบหนึ่งป่ะ ใช่ไหม ผมสังเกตดูมันจะได้ เอส อาร์ ก่อน ตลอดเลย หลุดอีกแล้ว โอ้โห เสียใจมาก ทำไมมันยับยุยี่ขนาดนี้ มาต่อ นี่ผม นี่ผมเอามาซื้อเมทริกด้านหนึ่งแล้วนะ <laughs> คือยับจริงๆนะครับ ไปต่อ สู้ๆครับทุกคน สู้กับดวงตัวเองนี่แหละ คราวนี้ท่านคาร์ลอสไม่ช่วยแล้วอ่ะ คราวที่แล้วท่านคาร์ลอสช่วยไปเยอะมากนะครับ คราวนี้ไม่ช่วยแล้ว อือหือ ไป โลสอง อยากกด skip รัวๆแล้วเนี่ย ขี้เกียจมานั่งลุ้น เอ้า <laughs> พอจะ พอบอกจะกด skip ดันมาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่าหลุดเลยขอร้อง โอ้เชี่ยจะอะไรเนี่ย สุดยอด สุดยอดจริงๆ แม่หลุดรัวๆ มี double ไหม มี double ให้ผมหน่อยไหม โอ้โห ไม่มี ดุดรวยจริง โลสองครับ ไป โลสามต่อ โอ้โห หลุดยับยับเลยครับทุกคน เรทแบบว่าสุดๆอ่ะ อืม เราไปการันตีแหละ การันตีนี่ก็ใช้ว่าจะได้ ต้องมานั่งลุ้นอีก <laughs> ขอร้องล่ะ อย่าหลุดนะ ขอร้อง ขอร้องล่ะ ขอร้องนะครับ ขอร้องนะครับนะ ท่านคาร์ลอสช่วยผมด้วย <laughs> คาร์ลอส ผมกราบละ ท่านคาร์ลอสครับ อ้าย อ้า ไม่หลุด จังหวะนี้คือไม่หลุดก็ดีใจมากแล้ว มาต่อกันครับทุกคน ก็ เอ่อ เนี่ยผมมีแต้มเกลือ ร้อยยี่สิบ อันแล้ว แล้วก็ ผมได้มาสองอันแล้ว จริงๆผมสุ่มอีก อีกสี่โลเนี่ย ผมเอาไปซื้อได้แล้วนะครับ น่าจะครบเซตแล้วล่ะ โอเค มาต่อกันดีกว่า ไม่อยากเสียเยอะแล้วนะครับ ขอร้องละ มาเลยก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะครับ มาเลยเถอะ มาเลย มาเลยบ้างก็ได้นะ มาเลยบ้างก็ได้นะ ไม่มาครับ ช้า ม่วงช้า อ่ะ โลสอง สู้ๆ ท่านคาร์ลอสครับ ได้โปรด ท่านคาร์ลอสได้โปรดนะครับผม อืม ยับยับเลย อืม อ่ะ โลสามครับ กดกด skip ไปเลยดีไหมเนี่ย เอาแต้มเกลือไปซื้อให้มันจบจบ เฮ้ย มา เฮ้ย พอบอก skip แล้วมันจะมาว่ะทุกคน ผมรู้เทคนิคแล้วอ่ะ ดูดิ ทุกคนเอาไปใช้ได้นะ พอบอก skip นะ มันจะมา เอส อาร์ เปิดมาก่อนสองตัวเลยว่ะ ขอร้องล่ะ ไม่หลุดนะ ขอร้องนะครับ นั่นไง ทำไม ทำไมมาก่อนแล้วมันต้องหลุดด้วยวะเนี่ย ให้ตายเถอะ เบิ้ลไหม เบิ้ลหน่อยไหม ฟลิกมาเบิ้ลหน่อยก็ได้นะครับ ฟลิก อ้าย อ่ะ ต่อไปการันตีแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะเอาไปซื้อได้แล้ว <laughs> พอละ พอละ ไม่ไหวจริง อ่า นี่การันตีนะครับ เอส อาร์ เปิดมาสองตัว เจ็ดอาสามตัว มาหน่อย ไม่หลุด มาหน่อย ขอร้องละ กราบ กราบไหว้ บูชา just kidding อะไรเนี่ย just kidding ไม่เอา เอ้า เฮ้ย double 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 นะทุกคน โอ้ย ขอบคุณครับ ให้มาสุดท้าย ขอบคุณครับ เราไม่ซ้ำด้วย โอเค ให้มา double นะทุกคน ขอบคุณครับท่านคาร์ลอส โอ้ย เอ้ย เปิดกับท่านคาร์ลอสนี่โอเคอยู่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน อย่าลืม อย่าลืมมาสุ่มกับท่านคาร์ลอสนะครับ ผมรู้สึกว่าผมมาสุ่มกับท่านคาร์ลอสแล้วผมแบบ โอเคอยู่อะ คือรอบที่แล้วมาสุ่มท่านกับท่านคาร์ลอสเนี่ย ดวงดีมาก แล้วก็ เมื่อกี้มาสุ่มกับท่านคาร์ลอสก็ ก็ไม่ได้แย่ ก็คือไม่ได้หลุด rate อะ เออ ยังแจกเบิ้ลมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เอาไปใช้ได้นะ <laughs> ก็ตอนนี้น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ อ่า ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ละ ผมมี Matrix ของ frigg เนี่ยสามอันแล้วไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปซื้ออีกอันหนึ่งน่าจะครบแล้วนะครับ ผมมี ผมมีส่วนไหนวะเนี่ย ผมมีส่วน Memory Belief Motion โอเค ขาดอันที่เป็นรูปหน้าคนนะครับ ขาดอันที่เป็นรูปหน้าคน ก็จะครบเซตแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเลยแล้วกัน ขาดอันนี้เนาะ โอเค ขาดโซเบลดนะครับ โอเค ซื้อเลยแล้วกัน โอเค อ่า นะ ผมต้องจิ้มตรงไหนก่อนเนี่ย ผมจะใส่เมทริกให้มัน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว ใส่ผิดเฉยเลย นะ ไปใส่กับให้นี้ก่อน หาไปปะเนี่ย กดมาได้ยังไงวะเนี่ย เอาใหม่นะ โอเค ครบเซตแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมี ผมมีแต้มเกลือเหลืออยู่อีก ซื้อได้ ซื้อได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็น่าจะซื้อเป็นชิ้นโซเบรดนะครับ เพราะว่าอยากได้ อ่า ค่า critical นะ โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ กับแต้มเกลือ ไปซื้อเพิ่มชิ้นโซเบรดชิ้นนี้นะครับ โอเค หมดพอดี เราจะได้ค่าคริเพิ่มขึ้นมา เป็นดาวหนึ่ง โอเค ก็ จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ กาชา Frigg Matrix นะครับ ก็หมดไปเสียหายไปเยอะอยู่ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมติดกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เอามาใช้กันได้นะครับ สูตรท่านคาร์ลอสนะ ไม่ใช่ว่าท่านคาร์ลอส ท่านคาร์ลอสอย่าเพิ่งหนีไปไหนแล้วกันนะครับ อยู่กับผมก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็กับผม NPFj Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่มารับชมกันนะ อ๋อสวัสดีครับ